มันก็มันใช้แป้ง
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ซีเหมินติง
แป้งเหนียวเหนียว
ของขายเยอะมาก <laughs> กู จะรู้เรื่องไหมเนี่ย
พูดให้มีสาระ อันนี้จะทำไหมนี่แอร์เดอะจวด
บรรยากาศดีมาก อากาศเย็นสบาย ตอนนี้อุณหภูมิประมาณ 23 องศา ซีเหมินติงเป็นย่านธุรกิจ ที่ใหญ่ ในไทเป มีอาหารการกินร้านรวงเยอะแยะ ของกินของขายของใช้เยอะแยะ น่าไปเที่ยวจริงๆ
เนี่ยทำไมคิดกินถั่ว
ถั่วอะไรก็ไม่รู้
ให้ชิมไหม
ชิมฟรีเปล่าไม่รู้
ทำไมเขาถึงคิดกินถั่วกัน
เขาเรียกถั่วอะไรก็ไม่รู้ ถั่วอะไรไม่รู้ แต่คนซื้อเยอะมาก
ถั่วเหมือนบ้านเราอะไร
ถั่วเม็ดใหญ่กว่า คนซื้อกินเยอะ ตอนนี้เราอยู่บรรยากาศของซีเหมินติงยามค่ำคืน บรรยากาศดีมาก เพราะตอนนี้เป็นหน้าหนาว เข้าสู่หน้าหนาวของไทเปนะครับ นี่คือสีสันยามคืน ยามค่ำคืน สวยมาก ถ้ามีโอกาสก็อยากให้ทุกคนได้มา ของขายเยอะ ของขายเยอะมาก สาวๆก็สวยด้วย แท็กซี่บ้านเขาจะเป็นสีเหลืองหมด ไม่เหมือนบ้านเรา บ้านเราจะมีหลากสี เป็นย่านช้อปปิ้ง คนพลุกพล่านทั้งคืน เดินกันทั้งคืน
ครับ
ฮะ
ครับ
มีฟู้ดแพนด้าด้วยนะ ฟู้ดแพนด้า บ้านเราก็มี บ้านเขาก็มี เดี๋ยวคุณนายก็จะเดินดูรองเท้าร้านนี้หน่อย เงียบหน่อยนะ <laughs> ร้านนี้ มีดนตรีสด <laughs> ข้างถนน ดูกันไปครับ บรรยากาศโอเค ยามค่ำคืน ย่านนี้ก็เรียกว่าย่านซีเหมินติง ไม่ไกลจาก สถานีรถไฟเมนไทเป เท่าไหร่ครับก็ประมาณป้ายเดียว ถ้าจะมาที่นี่ ที่พักเยอะมาก ถูกๆเพียบ เดี๋ยวจบรายงานแค่นี้ก่อนนะครับ